โอเคครับ วันนี้อยู่กับช่องสักใจนะครับ SAKCHAI SC ลืมพูดไปเมื่อกี้ทุกคน มากับเจ้า DECA สามร้อยยี่นะทุกคนนะ วันนี้เราจะไปขนขนดินไปส่งในทุ่งนานะ เอาไปได้ไปเลยกว่าครับไปครับ
อ่ะเสี่ยปาล์ม เสี่ยปาล์มอยู่ไหนครับ
อยู่ในปั๊มครับ
โอเค มา คลิปนี้พาคุณผู้ชมเล่นแบบสักหน่อย อ่ารอบที่แล้วเสี่ยปาล์มจับรถเฟี้ยงเลย โอ้โหสมจริงจัด
ตามจริงก็ได้ดูในช่องผมนะ
อ่ะ
แต่ผมลืมอัดอัดคลิปนะทุกคนนะ เล่นจบแล้วลืมดู
อ๋อมาดูช่องผมได้ครับ มาดูช่องผมได้นะ
<laughs>
<laughs> เสี่ยปาล์มไม่ได้อัด
ก็เสียดายคลิปเลยอะลืมอัดคลิป
อันนี้ปาล์มจะพาพี่ไปเอาดินที่ไหน
ได้บอกครับ
ในบ่ออ๋อรู้ครับอยู่ในบ่อแต่ว่ามันเป็นที่ไหนครับ
ได้บอกครับ
อ๋อโอเคครับผม เออนั่นแหละนะทุกคนนะก็ดูเอาละกันนะฮะ บ่อไหนของมันวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราตามไปแล้วกัน ไปนู่นแล้วนะครับ โอ้ควันดำด้วยอ่ะ โอ้เสียงโบวิดเออเฮ้ยรถพี่ตะแคง ทำไมรถพี่
ไม่สมจริงเลยครับ
อะไรไม่สมจริงอะไรรถ เอารถมันตะแคงไงสมจริงไงเข้าโค้งแบบแรงๆอ่ะ
อ๋อ
เออเห็นไหม
ก็แถไปได้นะ <laughs> หยอกหยอก
<laughs> แล้วบ่อไหนแล้ววะ
บ่อดินครับบ่อดิน
อ๋อ <laughs> รู้ครับบ่อดินอ่ะ
หรือว่าจะเอาบ่อด้านซ้ายลงไปเลยอะ
เอาได้เหรอ
ได้พี่แม่ลงไปเลย
อ๋อรู้แล้วบ่อไหน
บ่อไหน
ไอ้บ่อด้านหน้ามันจะมีบ่อหินอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี้เอารถอะไรตักเนี่ย
ไซโลครับ
นี่ดูรถเราเข้าโค้งดูรถเราเข้าโค้ง
ไซโลเลยครับ
ครับนี่ตัวลูกตะแคงโชว์ไปหนึ่งที แต่ปาล์มถึงกับหันมามองอ่ะดูเอา
ยังยังไม่ไม่ได้บอกครับเมื่อกี้ขับภายในอยู่
เอาเหรอ
เอ้ยทำไมทางลงแบบนี้วะ
ลงได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้เดี๋ยวรถผมเป็นรอยหมดนะเนี่ย
ระวังกัน ระวังการชนนะครับทางลงลำบากนิดหน่อย
แน่ใจเหรอว่านิดหน่อย
ใจ
อ่ะ อ๋อพอดีกันชนเลยเว้ยเฮ้ย
จังวีดจังเลยอ่ะ ดินมันชื่ออะไรวะตัวดีเหรอ
ดูทางนะครับดูทางเสียปาล์มเขาพามาเอางาน ทางดีๆนี่คือแบบไม่เคยมีกับเขาเลยนะฮะ
<laughs>
ไม่ซอยแคบก็แบบเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างเงี้ยน่ะขึ้นเขาอะไรอย่างงู้นน่ะ เข้าป่า เออ
วันไหนผมไม่เล่นก็จะมีแต่งานง่ายๆนะทุกคนนะ ง่าย
<laughs> อะไรนะยังไงนะ
ๆงานแบบ สบายๆอ่ะถ้าผมไม่มา
เออใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าผมมามี ไม่ขึ้นเหมืองขึ้นเขาอะซอยแคบอะ
นี่ เอ่อตัวไหนวะดิน
ตัวดีครับ
ตัวไหนวะ
ตัวดีตัวดี
อะ
ตัวดี
ไปโชว์สเต็ปไปหนึ่งที ขับเลยนี่หว่า อ้าวตามทำไม
มัวแต่บีบแต่ ฮะ
ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ เออ ลองขึ้นดิได้ไหม
พี่ไม่ต้องกดตัวเอ็นด้วยเหรอ
อ๋อเหรอ อ้าวทำไมแต่เองมันเปิดทางได้อะปาล์ม
กดตัวบีอ่ะ
อ๋อ เลยเว้ยเต็มเลยเว้ย เอาไหวปะน่ะ
หยอดหลุมครับหยอดหลุมอยู่ครับ
กล้าไหวปะน่ะ
หลุมมันเยอะเอง ต้องดูแลรถหน่อย ไฟก็ไม่ปิดเลยนะทุกคนนะ
เอาโชว์ไงมีระบบไฟก็ต้องโชว์
ในผมก็มีครับ แล้วผมวางฝุ่นไปเต็มถนนแล้ว
เออ <laughs> ทำไมเข้าโค้งแบบนั้นวะน่ะ
<laughs> ลืมดูทาง
<laughs> โอ้โหตกใจหมดเลย อ่าเดี๋ยวปิดไฟให้ก็ได้อะ โอ้ดูดิเนี่ยดูตูดเลยใช่ไหมทุกคน ดูตูดเลย อ๋อ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไอ้วิ่งตรงไปได้ตรงไปไอ้ด้านหน้าได้ไหมปาล์มเนี่ย
ฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเลี้ยวอ่ะไม่ต้องไปเลี้ยวไกลอ่ะเนี่ย
ได้ได้ได้ เลี้ยวขวาตรงนี้นะ
รถเสียปาล์มควันดำมากเลย ขับตามตูดนี่เป็นแต่ควันนะฮะ ครับนี่ ตะแคงโชว์ มีการคุมผ้าใบด้วยนะผ้าใบมีอยู่นะแต่ว่าไม่คุม เกียจไงขี้เกียจ
รถใครอะรถผมเหรอ
รถพี่นี่แหละ <laughs>
ใช่ครับขี้เกียจครับเขาปิดไม่ได้นะทุกคนนะให้ผมไปเปิดอยู่ตอนต้นคลิปอะ
เอ้ยเกือบ อะไรไม่พี่ไม่ได้ไอ้นี่ไงพี่ไม่ได้แบบเป็นเจ้าของเซิร์ฟไง
อ๋อไม่กดได้ทุกคนนะ
อ่า อะไรนะ
ไม่กดได้ทุกคนนะ
กดได้ทำไมกดไม่ได้
ลงได้ไหมวะ
กดไม่ได้ อู้อะไรวะเนี่ยลงได้ปะน่ะเข้าได้ทีละกี่คันนี่ อู้อะไรวะไอ้ปั๊ม ลงได้ปะน่ะ
ได้แล้วโอ้ยกันชนกันชน
ทางลงแบบ โคตรลึกอ่ะ นี่อู้ไปถ่ายรูปดีกว่าเว้ยรูปมุมนี้แบบโคตรสวยเลย
ใช่ไหม ถ่ายเหมือนผมเลยเมื่อกี้
ไม่เหมือนนะผมไม่ได้เลียนแบบเด้อ
เล่นแบบครับผมถ่ายก่อนครับเมื่อกี้
อะไรไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ผมไปเอาตรงนั้นแหละอีกทีหนึ่ง
แต่ไม่สวยเท่าตรงนั้น
อือชิบหายละโอ้ดีนะกันชนเราสูงเว้ย ดีเป๊ะเลย ป่ามันค้างอะไรวะเนี่ย
อะ
ค้างอะไร
ผมผมกดถ่ายรูปหรือเปล่า
มุมนี้ก็แบบมืด ก็คือเท่าไหร่
เอารถมันลำบากอีกแล้ววันเนี้ย
เลี้ยวไหนแล้ววะ อีพอดีเป๊ะเลย อ่าวิ่งลงทุ่งนาไปแล้ว ไปได้ปะน่ะ เอารถมาแบบลำบาก ดิ ไปแล้วนะทุกคนนะ ผมตรงไหนเนี่ยปาล์มตรงเขียงนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ รถสิบล้อวิ่งบนถนนนะเราวิ่งบนคันนา
ไอ้นี่ปาล์มเดี๋ยวคลิปหน้ามาขุดตรงนี้ดีกว่านี่ข้างๆนี่
เดี๋ยวผมไปซื้อรถแมคโครใหม่ก่อนแป๊บนึง
อ่าได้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 
ตังค์มันเหลือพอดี
โอ้
เอาแมคโครใหม่สักสองคันก่อนนะทุกคนนะ
ทางเขาคือแบบว่าไม่มีการทำสมง smooth อะไรเลยนะ <laughs> แบบว่าดิบๆเลยอ่ะดูดิ
ไม่มันลำบากดีก็เลยไม่ทำ ที่ไม่ทำเสียงฝาท้ายหน่อย
ฮะ
ทำเสียงฝาฝาท้ายหน่อย
ทำยังไง
<laughs> มาเดี๋ยวผมตีท้ายให้ไหม
เออเนี่ย
พี่หมายได้ยกดับได้ไหมนี่
ปาล์มพามาวิ่งพลังงานนะฮะ หัวทิ่มไปละ
แต่งานสุดยอดมากเลยครับ
รอบก่อนเรามาเราก็แบบ ในแบบนี้เลยใช่ไหม
แต่ลำบากกว่านี้รอบก่อน
จำไม่ผิด
มาแบบนี้เลย ไปดูพี่ไม้กันหน่อยนะ ถอยมาได้เลยครับ ของพี่ไม้ต้องเทกลางบ่อ
แต่ว่า เราต้องถอยเทตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ผมพูดเล่นพี่ไม่
โอ้กองดิน
ผมพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เอา ไม่มันมองมันมองไม่เห็นกองดินไง เมื่อกี้อะ
อ๋อ
<laughs>
เนี่ยตรงเนี้ยที่
มันมองไม่เห็นกองดินเว้ย
ตรงนั้นก็เลยเทเลยเทเลย
นี่นะ โอ้ยโยนน้ำแบบไวเลย
ชอบโอ้ยตกใจหมด
ฮะ
ชอบขาตั๊กแตนมากเลย สวยมากเลย
จริงใช่ไหม
เอ้ยเสียงวีดกันทุกคนโคตรดังอะ
ทั้งคลิปเลยอ่ะขนาดขับยังได้ยินอ่ะ อ๋อเนี่ยเห็นกอง
ต้นไม้
มาแล้วครับติดต้นไม้ปาล์ม
ต้นไม้ <laughs>
แต่ละ <laughs> โอ้โหติดเมื่อกี้นี่คือแบบว่าจบเลยนะเอาแมคโครมาเกลี่ยอย่างเดียวอ่ะ ไปไปไปออกได้ไหม
แป๊บนึงนะถ่ายรูปแป๊บ
อ๋อ
นี่สวยเลยตรงเนี้ย ติดได้ปะ
แรงครับติดแรงติดต้นกล้วย
เอาติดรถคุณนั่นแหละ
อ่ะใช่เหรอ
<laughs> มามามาไป
อ๋ออยากวิ่งลงทุ่งนาเฉย ทำไมรถมันแรงอย่างไรวะ เอ้ยแบบ โคตรเท่เลยมุมนี้ โคตรเท่เนาะปาล์มเนาะมุมนี้เนาะเท่มากเลย เอ้ถ้าในชีวิตจริงนี่คือมาเจอหน้างานแบบนี้เนี่ย มันจะเข้าได้ไหมวะ
มัน มันไม่มีใครรับอยู่แล้วมันเป็นรถเล็กอยู่แล้ว ไม่มีเอารถพ่วงเข้ามา
หกล้อนะ เอาเราไง
ก็มีแต่เรานั่นแหละ
<laughs> เนี่ยเรายังขับเข้าไปเลยเนี่ย ผมมาได้นะ ไม่เห็นเป็นไร นะปั๊มเนาะ
<laughs> อ่า
<laughs> อ่า เอาละเอาละ
เออตรงนั้นแหละพี่ไม้สวยเลย
อ่าจัดจัดครับจัดจัดจัด อ๋อเขาจะถ่ายอย่างนี้
ไม่ผมจะจอดเฉยๆเมื่อกี้
มุมอย่างสวยเลย
มาครับไปครับพี่ไม้ ไปไป
นะครับผม